สวัสดีแฟนเพจชัยภูมิบ้านเมียนะครับ มีขอกันเข้ามาเยอะนะครับว่าอยากให้พาชมบรรยากาศในตลาดชัยภูมินะครับ วันนี้แอดมินมีโอกาสได้เข้าไปทำธุระในเมืองนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศบางส่วนมาให้ดูแล้วกันเนาะ นะครับผมบริเวณในตลาดนะ ตรงนี้แอดมินก็ เดินเข้ามาถึงบริเวณตลาดสดเทศบาลนะครับ อันนี้จะเป็นเทศบาลหนึ่งนะครับ เดินเข้ามานะ สองข้างทางก็มี พืชผัก อ่าผลไม้ อาหารสำเร็จอะไรแบบเนี้ย นะครับ ให้เลือกซื้อเลือกหากันหลายเจ้าเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเป็นตอนกลางวันนะครับ บางทีก็คนอาจจะไม่คึกคักเท่าไหร่เนาะ ครับอันนี้ก็เดินเข้ามาในตลาดตรงนี้นะ ตลาดสดเทศบาลหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคยมาประจำก็ น่าจะรู้ดีนะ ว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงบริเวณไหน เนี่ยครับแอดมินก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นโซนที่ขายอาหารแบบ มีร้านให้นั่งกินอะไรแบบนี้เนาะเขาบอกว่ามีร้านก๋วยจั๊บอร่อยก็ตรงบริเวณนี้แหละครับ มีร้านก๋วยจั๊บมีข้าวขาหมูข้าวมันไก่อะไรแบบนี้หลายอย่างนะ นี่ครับผมอันนี้ก็เดินออกมาตรงบริเวณนี้นะ ถนนที่เห็นข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นถนนที่แบบเป็นวันเวย์นะครับถ้าใครเข้ามาก็ต้องดูดีๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยมาเนาะ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ บริเวณที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่โดนไฟไหม้ไปเมื่อ เร็วๆนี้นะครับที่เป็นข่าวใหญ่ไฟไหม้ตลาดชัยภูมินะครับ ก็จะกลายเป็นที่โล่งว่างๆตรงนี้เลย นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมเพจชัยภูมิบ้านเมียของแอดมินด้วยนะครับมีโอกาสเดี๋ยวพาเที่ยวชมให้ทั่วชัยภูมิเลยครับผมสวัสดีครับ